ปลาในบ่อตัวเองครับ เราจะลองดู ปุ๊บ โอ้โห กบยาง อันนี้มันมีแต่ปลานิลนะ ปลานิลเพียบเลยนะ โดนครับ โดนแล้ว ช่อน ช่อนหรือเปล่าเออช่อนนะ <laughs> ช่อนนะ โดนไอ้ช่อน โดนจนได้ สุดยอดเลย เป็นกบยาง สีดำนะครับ โอ้โห